สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่ๆที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง CAT P Channel ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตอนที่หนึ่ง บ้านที่หันหน้าเข้าลม รถกระบะเก่าของก้อง ชายวัยสามสิบ ได้แล่นผ่านถนนลูกรังที่เต็มไปด้วยฝุ่นแดง และเสียงหินที่กระเด็นกระทบใต้ท้องรถดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ สองข้างทางตลอดทางเป็นทุ่งนาโล่งกว้างสุดสายตา กับต้นข้าวที่เต็มไปด้วยในทิศทางเดียวกัน ราวกับมีใครออกคำสั่งพร้อมกันทั้งทุ่ง ลมพัดไม่แรง แต่พัดไม่หยุด ก้องได้เอื้อมมือไปหมุนกระจกรถ ทั้งที่อากาศไม่ได้เย็นจัด เขาไม่ชอบความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างพัดวนอยู่รอบตัวเขาตลอดเวลา มันไม่ใช่ลมที่ทำให้ความสดชื่น แต่เป็นลมที่ทำให้รู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองเขาอยู่ตลอด ลมบ้าอะไรวะ พัดอยู่นั่นแหละ เขาได้บ่นพึมพำกับตัวเอง พลางมองป้ายไม้เก่าที่เขียนด้วยสีลอกเลือนลาง บ้านหนองขี้นาค สิบปี สิบปีเต็มๆที่ก้องไม่ได้กลับมาที่นี่ ไม่ใช่เพราะไม่คิดถึง แต่เพราะเขาตั้งใจจะหนี หนีความเงียบ หนีสายตาชาวบ้าน และหนีความทรงจำที่เขาไม่เคยกล้านึกถึงมันจริงๆ ถ้าไม่ใช่เพราะแม่เขาโทรศัพท์มา กับคำว่า พ่อเอ็งตายแล้ว ก้องรู้ดีว่าเขาคงไม่เหยียบเข้ามาในหมู่บ้านนี้อีก บ้านของก้องเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูง ตั้งอยู่ปลายท้ายหมู่บ้าน แยกออกมาจากบ้านหลังอื่นๆอย่างชัดเจน ไม่มีรั้ว ไม่มีต้นไม้ใหญ่ หน้าบ้านหันตรงไปทางทุ่งนาโล่งกว้าง ราวกับตั้งใจเปิดรับทุกอย่างที่พัดผ่านเข้ามา พ่อของก้องเคยบอกว่า บ้านนี้อยู่ดี รับลมดี อยู่แล้วไม่อึดอัด ตอนเด็กก้องก็เคยเชื่อแบบนั้น แต่ตอนนี้เขาเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าคำว่ารับลม มันรับลมจริงๆหรือเปล่า แม่ลำดวนเป็นแม่ของก้อง ยืนรออยู่กลางบ้าน แสงไฟสีเหลืองนวลจากหลอดเก่าๆ ส่องให้เห็นริ้วรอยบนใบหน้าของผู้หญิงวัยชรา อายุเกือบหกสิบปีอย่างชัดเจน แม่ของก้องดูผอมลงมาก ดวงตาลึกโหล และมีบางอย่างในแววตานั้นที่ก้องไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่ใช่เพราะความเศร้า แต่เป็นความหวาดกลัวที่ฝังแน่น กลับมาแล้วเหรอลูก แม่ได้พูดเสียงเรียบ ไม่ได้เดินเข้ามากอดเหมือนทุกครั้งในความทรงจำ ก้องได้ยกมือไหว้ ครับแม่ แต่แม่มองลูกชายตั้งแต่หัวจรดเท้า สายตานั้นเหมือนกำลังประเมินอะไรบางอย่าง ก่อนที่จะพยักหน้าเบาๆ เข้าบ้านเถอะลูก เดี๋ยวลมเข้ามามาก ก้องได้หันไปมองรอบๆบ้าน ประตูหน้าต่างทุกบานถูกปิดแน่น ผิดวิสัยบ้านชนบทที่มักเปิดรับลมยามเย็น แม่ ปิดบ้านมิดขนาดนี้ไม่ร้อนเหรอครับ แม่ลำดวนไม่ได้ตอบทันที เธอเดินไปหยิบธูปสามดอก ไหว้ผีบ้านผีเรือน ควันธูปลอยวนอยู่กลางบ้าน ทั้งที่ลมมาจากภายนอก พัดแรงพอที่จะทำให้ประตูสั่น คืนนี้นอนในห้องนี้นะ อย่าเปิดหน้าต่าง และเอ็งก็อย่าออกจากบ้าน ก้องได้ขมวดคิ้ว ครับแม่ แต่ผมไม่ใช่เด็กแล้วนะ แม่ลำดวนหันมามองตรงๆ แววตาจริงใจ จนก้องเผลอเงียบ ถ้าได้ยินเสียงอะไร อย่าขานรับ ประโยคนั้นทำให้บรรยากาศในบ้านได้เย็นวาบขึ้นมาทันที และกลางดึก ก้องได้สะดุ้งตื่น ไม่ใช่เพราะฝันร้าย แต่เป็นเพราะเสียงลม ลมพัดผ่านฝาไม้เก่าๆ ครางยาวเหมือนมีใครกำลังถอนหายใจอยู่ใกล้รู มันไม่ใช่เสียงลมที่คุ้นเคย แต่เป็นเสียงที่มีจังหวะ มีน้ำหนัก ราวกับตั้งใจให้ได้ยิน แล้วเสียงนั้นก็ตามมาด้วยคำพูด ก้อง เป็นเสียงผู้หญิงแผ่วเบาและลอยมากับลม หัวใจของก้องได้เต้นแรง เขานอนนิ่งไม่กล้าขยับ รอให้เสียงนั้นเงียบไป แต่แทนที่จะเงียบ มันกลับดังขึ้นใกล้กว่าเดิม ก้อง ออกมาหน่อย ก้องได้ลุกจากที่นอนอย่างช้าๆ เท้าแตะพื้น เขาเดินไปที่หน้าต่าง มือแตะกลอนโดยที่ไม่รู้ตัว และลมก็พัดแรงขึ้นทันที ฝาบ้านสั่นเหมือนมีใครเอาฝ่ามือมาตบเบาๆซ้ำๆ ก้อง ก่อนที่เขาจะได้ทันพูดอะไร เสียงแม่ลำดวนก็ดังขึ้นมาจากอีกห้องหนึ่ง อย่าขานรับ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงตะโกน แต่มันเต็มไปด้วยความกลัว จนก้องต้องขนลุก เขาได้ชะงัก มือค้างอยู่กลางอากาศ หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เสียงผู้หญิงได้เงียบไป ลมหยุด ทุกอย่างสงบ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เมื่อก้องมองไปตรงพื้นหน้าต่าง เขารู้สึกเหมือนเห็นรอยเท้าเปล่า เปื้อนโคลน ทอดยาวจากบันไดบ้าน หายไปในความมืดของทุ่งนา ทั้งที่ฝนไม่ได้ตกมาเกือบอาทิตย์แล้ว ตอนที่สอง คนที่ลมเรียกไม่ได้มีแค่คนเดียว และเช้าวันถัดมา หมู่บ้านหนองขี้นาคเงียบกว่าที่ก้องจะจำได้ ไม่ใช่เพราะความเงียบแบบชนบททั่วไป แต่เป็นความเงียบแบบไม่มีคนอยากจะพูด ก้องได้เดินออกจากบ้าน แสงแดดอ่อนๆ ส่องเข้ามาบนทุ่งนา แต่ลมพัดไม่หยุด ต้นข้าวเอนตัวไปมาเหมือนกำลังฟังอะไรบางอย่างที่เขาไม่ได้ยิน ชาวบ้านที่เดินสวนผ่าน บางคนพยักหน้า บางคนหลบตา บางคนรีบเดินราวกับไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ ความรู้สึกแปลกค่อยๆไต่ขึ้นมาจากปลายเท้า จนถึงกลางอก เขารู้แล้วสินะ ก้องได้คิด รู้ว่าเมื่อคืนเขาได้ยิน ก้องเดินไปที่โรงเรียนประจำหมู่บ้าน อาคารปูนเก่าๆชั้นเดียว สีซีด สนามหญ้าหน้าโรงเรียนแห้งกรอบ ที่นั่นเองเขาได้พบกับฝน หญิงสาวรูปร่างผอม ผิวขาวซีด ผมยาวรวบลวกๆ ใบหน้าอ่อนโยน แต่ดวงตาเหมือนคนอิดโรย ไม่ได้นอนมาหลายคืน เธอกำลังกวาดใบไม้ มือได้สั่นเล็กน้อย คุณคือก้องใช่ไหมคะ ฝนได้เป็นฝ่ายทักก่อน น้ำเสียงสุภาพ แต่แฝงด้วยความลังเล ก้องได้พยักหน้า ครับ คุณคือ ฝนค่ะ ครูอัตราจ้าง ย้ายมาได้เกือบเดือนกว่าๆแล้ว ฝนได้มองไปรอบๆ ก่อนที่จะลดเสียงลง เมื่อคืน คุณได้ยินเสียงอะไรไหม คำถามนั้นทำให้ก้องรู้สึกเหมือนมีใครเอาน้ำเย็นราดลงกลางหลังเขา เสียงอะไรเหรอครับ ฝนได้เม้มปาก ก่อนจะพูดช้าๆ เสียงผู้หญิง เขาเรียกชื่อฉัน ก้องได้นิ่งไป หัวใจของเขาเต้นแรงโดยที่เขาไม่รู้ตัว เรียกยังไง ฝนได้หลับตา เหมือนพยายามกั้นความกลัว เรียกยาวๆ แผ่วๆ เหมือนลอยมากับลม เขาเรียกว่าฝน ออกมาหน่อย ก้องไม่ต้องถามอะไรต่อ เพราะมันเหมือนกับเสียงที่เขาได้ยินทุกประการ แต่ต่างกันแค่ชื่อ คุณได้รับขานไหม ก้องได้ถาม ฝนได้ส่ายหน้า ไม่ค่ะ ฉันกลัว เธอได้หัวเราะเบาๆอย่างฝืนใจ ฉันไม่ใช่คนที่นี่ แต่ฉันก็เคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่ พูดถึงเรื่องลมเพลมพัด คำคำนั้นทำให้ก้องขนลุกขึ้นมาอีกครั้ง เขาบอกว่าถ้าลมเรียกชื่อใคร ห้ามขานรับ ก้องได้พยักหน้า ครับ แม่ผมก็บอกแบบนั้นเหมือนกัน ฝนได้มองก้อง สายตาเต็มไปด้วยความกังวล คุณคิดว่ามันคืออะไรเหรอคะ ก้องไม่ตอบ เพราะในใจเขาเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าตัวเองอยากรู้คำตอบหรือเปล่า และคืนนั้นแม่ลำดวนยอมนั่งคุยกับก้องอย่างจริงจังเป็นครั้งแรก ไม่สบตา ไม่เลี่ยงคำถาม ลมพัดกระหน่ำรอบบ้าน ประตูไม้สั่นเป็นระยะ แต่แม่ไม่ลุกไปปิดประตูเพิ่ม เหมือนยอมรับว่ายังไงมันก็เข้ามาได้ เอ็งจำชื่อเพลินได้ไหม ก้องได้ขมวดคิ้ว ใครครับ แม่ลำดวนหลับตา สูดลมหายใจเข้าลึกๆ เหมือนกำลังรวบรวมความกล้าทั้งหมด เมื่อสามสิบปีก่อน เพลินเป็นผู้หญิงท้องแก่ ไม่มีสามี ไม่มีที่ไป พ่อเอ็งเป็นผู้ใหญ่บ้าน เพลินมาขออาศัย ขอให้ช่วย แต่พ่อเอ็งกลัว กลัวอะไรครับแม่ แม่ลำดวนได้ลืมตา น้ำตาคลอ กลัวเสียชื่อ กลัวคนพูด กลัวหมู่บ้านเสื่อมเสีย คำพูดนั้นหนักกว่าที่ก้องคิด พ่อเอ็งไล่เพลินออกจากหมู่บ้าน ทั้งที่รู้ว่าเธอไม่มีที่ไป ลมได้พัดแรงขึ้น เหมือนตอบรับคำสารภาพ คืนนั้นลมพัดทั้งคืน แม่พูดเสียงสั่น มีคนได้ยินเสียงร้องไห้ เสียงผู้หญิงเรียกหาลูก และเช้าวันถัดมา ชาวบ้านพบศพเพลิน นอนตายอยู่กลางทุ่งนา พร้อมเด็กในท้อง ไม่มีร่องรอยของการทำร้าย เหมือนหมดแรงแล้วเป็นลมเฉยๆ ก่อนตาย แม่ลำดวนหยุด มีคนได้ยินเธอสาปขอให้ลมพัดไปเรียกชื่อพวกเอ็ง จนกว่าจะมีคนชดใช้ ตั้งแต่นั้น ลมในหมู่บ้านนี้ไม่เคยเหมือนเดิมอีกเลยลูก ใครที่ได้ยินเสียงเรียก ถ้าขานรับ จะหายออกไปจากกลางดึก แล้วไม่กลับมา บางคนเจอศพ บางคนไม่เจอเลย แล้วพ่อผม พ่อผมได้ยินไหม แม่ลำดวนพยักหน้า พ่อเอ็งได้ยินมาตลอด คำตอบนั้นทำให้ก้องเข้าใจว่าทำไมพ่อถึงดูแก่กว่าวัย และทำไมคืนก่อนตาย พ่อถึงร้องเรียกชื่อใครบางคนทั้งคืน คืนนั้นลมพัดแรงผิดปกติ แรงจนต้นไม้เอน แรงจนประตูบ้านสั่นไม่หยุด แรงจนก้องรู้สึกเหมือนลมหายใจของใครบางคนรดอยู่ที่ต้นคอตลอดเวลา แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่ชื่อก้อง ฝน เสียงแรกชัด ใกล้ ไม่แผ่วเหมือนคืนก่อน ฝน มาหาฉันหน่อย ก้องได้สะดุ้ง รีบคว้าไฟฉาย วิ่งออกจากบ้านทันที ก้อง อย่าไป แม่ลำดวนร้องตามหลัง แต่ก้องไม่หยุด เขารู้สึกได้ว่า ถ้าเขาไม่ไป บางอย่างก็จะสายเกินแก้ กลางทุ่งนา ลมพัดวน ต้นข้าวโอนเอนราวกับตอบรับ ไฟฉายของก้องส่องไปเห็นฝน ยืนอยู่กลางทุ่ง ในชุดนอนสีขาว ผมปลิวไปตามลม น้ำตาได้ไหลอาบแก้ม ฝน ฝนได้หันมา ดวงตาของเขาได้ว่างเปล่า เหมือนกำลังฟังเสียงคนอื่นที่ไม่ได้ยิน ข้างๆของฝน คือเงาผู้หญิงท้องแก่ ใบหน้าซีด ท้องป่อง ฝืนยิ้มอย่างอ่อนโยน แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้าและความแค้น เขาบอกว่าถ้ามีคนไปแทน ฉันจะรอด ก้องรู้ทันทีว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การหลอก มันคือการเลือก ลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง เสียงหัวเราะดังรอบมากับสายลม เหมือนใครบางคนกำลังพอใจ ก้องได้ก้าวเข้าไปข้างหน้า หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด แต่เขายังไม่รู้เลยว่าการเลือกครั้งนี้จะพาเขาไปสู่จุดจบแบบไหน ตอนที่สาม คนที่ไม่ขานรับ คือคนที่ต้องอยู่ต่อ ลมพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ จนไฟฉายในมือของก้องได้สั่น ฝนยืนอยู่นิ่งๆ เหมือนไม่รู้สึกถึงลมแรง เสื้อผ้าของฝนได้ปลิว ผมยาวปลิวปิดหน้า แต่ร่างกลับไม่เอนตามแรงลมพัด ข้างเธอคือเงาผู้หญิงท้องแก่ ไม่ใช่เงาดำทึบ แต่เป็นเงาสีเทาหม่น เหมือนหมอกที่กำลังจับตัวเป็นรูปเป็นร่าง ดวงตาของเธอได้จ้องมองมาที่ก้องไม่กระพริบ เหมือนรู้จักเขามานาน อย่าไป ทั้งที่รู้ตัวเองแทบไม่ได้มีเสียงดังไปกว่าลม ฝนค่อยๆหันกลับมา น้ำตาได้ไหล ริมฝีปากได้เริ่มสั่น เขาไม่ได้บังคับนะก้อง แต่เขาแค่ขอ ก้องได้ขนลุก เพราะคำว่าขอ มันฟังดูสุภาพเกินไปสำหรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น ขออะไร ก้องได้ถาม ทั้งที่คำตอบได้ชัดเจนอยู่แล้ว ฝนได้หลับตา สูดลมหายใจเข้า แล้วพูดออกมา เขาขอคนไปแทน เงาผู้หญิงท้องแก่ได้ก้าวเข้ามาข้างหน้า ฝ่าเท้าเปลือยสัมผัสดิน ไม่มีร่องรอยเท้าเกิดขึ้น เธอยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่มีความสุข แต่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า มันต้องมีคนชดใช้ เสียงนั้นไม่ดัง แต่ชัด เหมือนกำลังอยู่ในหัวก้องโดยตลอดเวลา ไม่ใช่เด็กผู้หญิงคนนี้ ไม่ใช่แม่ของเอ็ง แต่เป็นเลือดของมัน ก้องรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบ คำว่ามันไม่ต้องอธิบายว่าใคร พ่อผมตายแล้ว ยังไม่พออีกเหรอ เงานั้นได้เงียบไปครู่หนึ่ง ลมรอบตัวได้ช้าลงเหมือนกำลังฟัง มันตาย โดยที่ไม่ยอมรับ คำตอบนั้นทำให้ก้องได้เงียบไป มันตายทั้งที่ยังปิดปากเงียบ ยังไม่มีใครเรียกชื่อข้า ยังไม่มีใครเคยขอโทษ ก้องได้นึกถึงคืนสุดท้ายของพ่อ เสียงเพ้อ เสียงเรียกชื่อใครบางคน แต่ไม่มีคำว่าขอโทษ เขาเริ่มเข้าใจว่าทำไมลมเพลมพัดถึงไม่หยุด แล้วทำไมต้องเป็นผม ก้องได้ถาม เงาผู้หญิงท้องแก่ มองหน้าเขาก่อนที่จะพูด เพราะเอ็งได้ยิน และเอ็งก็ยังเลือกได้ คำว่าเลือกหนักหนากว่าคำขู่ใดๆ ฝนได้ร้องไห้ เธอได้ทรุดตัวลงกับพื้น มือกุมหน้าอก ก้อง ฉันไม่อยากตาย ฉันยังมีพ่อมีแม่ ยังมีนักเรียน ฉันยังไม่ได้ทำอะไรผิด ก้องได้มองเธอหัวใจแทบแตกสลาย เขาได้หันกลับไปมองเงานั้น ลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง เหมือนเร่งการตัดสินใจ แล้วถ้าผมไป ลมจะหยุดไหม เงานั้นได้พยักหน้าอย่างช้าๆ ถ้าไม่มีใครขานรับอีก ลมก็ไม่มีเหตุผลจะพัด ก้องได้หัวเราะเบาๆ ทั้งที่น้ำตาไหล งั้นผมเข้าใจแล้ว เขาหันกลับไปหาฝน คุกเข่าตรงหน้าเธอ ฟังผมนะ ไม่ว่าได้ยินอะไร อย่าขานรับเด็ดขาด ฝนส่ายหน้า ร้องไห้หนักขึ้น ไม่ ฉันไม่ยอมให้คุณไป ก้องยิ้ม รอยยิ้มที่ฝนไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่ใช่รอยยิ้มของความมั่นใจ แต่เป็นรอยยิ้มของการยอมรับ บางเรื่องมันไม่ควรส่งต่อ เขาได้ลุกขึ้น ก้าวเข้าไปข้างหน้า ไปตรงเงาผู้หญิงท้องแก่ ลมพัดแรงจนแทบยืนไม่อยู่ แต่ก้องก็ไม่หยุด ผมจะไปแทน แต่ผมไม่ขานรับชื่อคุณ เงานั้นได้จ้องเขา สายตานิ่ง ก่อนจะยิ้มบางๆ แค่นั้นก็พอ ลมได้สงบทันที เหมือนมีใครปิดสวิตช์ ความเงียบได้ถาโถมหนักกว่าความดัง และเช้าวันถัดมา ชาวบ้านพบฝนนอนหมดสติอยู่กลางทุ่งนา แต่ยังหายใจ ไม่พบรอยลาก ไม่พบรอยเท้า ไม่พบศพก้อง เหมือนเขาไม่เคยอยู่ตรงนั้นมาก่อน แม่ลำดวนนั่งอยู่หน้าบ้าน มองทุ่งนาโล่ง เขากลับไม่ร้องไห้และไม่พูดอะไร เธอรู้ตั้งแต่เมื่อคืนว่าเรื่องนี้ต้องจบแบบไหน ตั้งแต่นั้นมา ลมในหมู่บ้านหนองขี้นาคพัดเหมือนลมธรรมดา ไม่มีเสียงเรียกชื่อ และไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีใครหายไปอีก
ขอบคุณที่ติดตามและรับชม เพื่อนๆ พี่ๆ ที่น่ารักทุกท่าน ชอบกดไลค์ กด Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ